เราก็ให้คนเนี่ย ยืนพิงกำแพงอย่างนี้
เออ
แล้วก็เราก็วิ่งขึ้นไปแล้วก็เอามือจับแล้วก็เอามือแหกลูกกรงเอา
โอ้โห
มันก็จะเป็นแค่ลวดหนามธรรมดาไม่มีหีบเพลงแบบเรือนจำใหญ่ไม่ใช่
เออเออ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเครื่องดื่มกระสู้ดื่มแล้วสดชื่นเพิ่มพลังงาน เอ็ม เค Sport และ พี พี Cargo International Group สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับตอนเล่าเรื่องในคุกนะฮะวันนี้นะผมรู้สึกดีใจมากนะที่วันนี้ผมสามารถชวนพี่เบนซ์เนี่ยพี่เป็นเพื่อนกับพี่โยเนี่ยมานั่งในรายการได้สวัสดีเป็นทางการสวัสดีครับพี่เบนซ์
สวัสดีครับคุณหลัง
โอ้โห ขอถามนิดนึงนะพี่โยเนี่ยเขาเล่าเรื่องพี่เบนซ์ด้วยนะตอนที่เขามาออกใน
ครับ
อี พีแต่ผมอยากจะถามพี่นิดนึงว่า
ครับ
พี่เบนซ์เนี่ยมีฉายาไหมหรือเรียกกันว่าเบนซ์อย่างนี้
อ่าโดยปกติเขาจะเรียกผมว่าเบนซ์อัยการแต่จริงๆอ่ะคุณพ่อผมเป็นผู้พิพากษา
เบนซ์ โอ้โหแต่ก็เลยเป็นฉายาเข้าใจผิดเรียกอัยการอัยการไปเรื่อย
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่
อ้าว พี่เบนซ์เนี่ย ติดคุกเนี่ยทั้งคุกเด็กและคุกผู้ใหญ่เนี่ยรวมทั้งหมดประมาณกี่ครั้ง
ประมาณแล้วครับน่าจะห้า ห้ารอบห้ารอบได้ครับรวมกันสิบเจ็ดปีครับ
ห้ารอบ สิบเจ็ดปีห้ารอบนะโอ้ก่อนจะเข้าไปคุยเรื่องในเรือนจำนะผมอยากจะเท้าความก่อน
ครับ
พี่เบนซ์เนี่ยเป็นลูกผู้พิพากษา
ใช่ครับ
เกิดโตที่ไหนฮะเนี่ย
อ่าเกิดโตที่กรุงเทพครับ
อ๋อเกิดตรงกรุงเทพเลย
ใช่ครับฝั่งธนครับ
ฝั่งธน
ใช่
และจุดเริ่มต้นในการเรียนเริ่มเกเรมันมาจากไหนล่ะพี่
อ่าตั้งแต่ ต้องเท้าความนิดนึงตั้งแต่มัธยมครับ
อืม
คือตอนแรกๆเนี่ยเราก็เหมือนเด็กทั่วๆไปมีเพื่อนมีอะไรแล้วก็เฮฮาแต่เวลาเราเข้ามัธยมแล้วเนี่ย
ครับ
เราเริ่ม เป็นกลุ่มเป็นก้อนเราเริ่มจะ โดดเรียน
อืม
เริ่มจะไม่ค่อยตั้งใจเรียนเริ่มติดผู้หญิง
ครับ เออ
อะไรแบบนี้ครับใช่
ช่วงประมาณม
มสอง
มสอง
ใช่มสอง
เดี๋ยวถามลึกนิดนึงนะพี่ติดยาได้ไหม
ตอนนั้นยังไม่ติดครับสูบบุหรี่เฉยๆเริ่มสูบบุหรี่
อ๋อเริ่มสูบบุหรี่แต่เริ่มเที่ยวแล้วเริ่มไม่เข้าเรียนแล้ว
ใช่ ใช่ครับใช่
เป็นอย่างเงี้ยไปนานแค่ไหนฮะ
อืมไปนานแค่ไหน ผมต้องพูดว่าครั้งแรกในชีวิตที่ผมรู้จักคำว่าโรงพักห้องขังก็คือตอนเรียนมสาม
อืม มสามอ๋อ
ใช่ มสามเพราะว่าตอนนั้นน่ะในโรงเรียนรุ่นพี่ผมคนหนึ่งซึ่งตอนเนี้ยเป็น อ่าข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่เรือนจำ
ครับอืม
ใช่ มีปัญหาการมีปัญหากับรุ่นพี่อ่าเขาโดนชกโดนทำร้ายมา
อืม ครับ
ซึ่ง ผมกับเพื่อนคนนี้อยู่กลุ่มเดียวกันครับเป็นเพื่อนรุ่นพี่ผมปีหนึ่งใช่มีปัญหาปุ๊บโดนชกโดนอะไรมาโดดเรียนเราก็โดดปีนกำแพงโรงเรียนออกไปเพื่อไปตามพวก
อ่า อืม
อ่าก็ไปตามพี่ชายเขามาอะไรมาเสร็จ พวกพี่ชายเขามาขับมอไซค์กันมาแปดเก้าคันเงี้ยครับ
ครับ
ก็ปีนเข้าโรงเรียนกันมาเพื่อที่ไปลุมสกรรม
อืม
อ่ารุ่นพี่ที่มีปัญหากับเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่ผม
อืม ครับ
ใช่แล้วเขาก็
เออ
อ่าฝากกระเป๋าไว้ที่ผมซึ่งตอนนั้นน่ะในกระเป๋าว่ามีมีดมีปืนมีอะไรอยู่ในกระเป๋า
อ่า อ่า
ใช่แล้วก็ตอนจังหวะเขาจะกลับเนี่ย ผมเนี่ยเอากระเป๋าเนี่ยโยนข้ามรั้วโรงเรียนไปให้แล้วทีเนี้ยมันมีกล้องกล้องวงจรปิดเห็น
ครับ อ่า
ใช่ทีเนี้ยโรงเรียนเขาก็ปิดประตูโรงเรียนไม่ให้อ่านักเรียนเข้าออกเลยเกรงว่าจะโดนลูกหลงมีปัญหากันอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้วก็นำตัวผมกับเพื่อนเนี่ยไปที่โรงพักสนท่าข้ามตอนนั้น
อืม อืม ครับ
ใช่นั่นคือครั้งแรก
เนี่ยคือคือครั้งแรกขึ้นเลยแล้วเขาก็เรียกผู้ปกครองสิอย่างเงี้ย
ครั้งแรก เขาเรียกผู้ปกครองครับตอนนั้นแต่ว่า อ่าเขามาเรียกที่หลังคืออาจารย์ฝ่ายปกครองเนี่ยไปจัดการแล้วก็นำตัวเราออกมา
อ่า
นำตัวเราออกมาก่อน
ครับ
แล้วทางเรียนถึงเรียกผู้ปกครองเชิญผู้ปกครองมา
อ่าตอนที่คุณพ่อเป็นผู้พิพากษาเนี่ยไปปุ๊บเนี่ย
ใช่ ตอนนั้นน่าเป็นคุณแม่ไปครับคุณพ่อไม่ไปใช่คุณแม่มา
คุณแม่ไปแล้วอ่า แล้วกลับไปบ้านนี่โดนคุณพ่อคุณแม่ดุไหมเนี่ย
อ่าคุณพ่อผมเนี่ยจะเป็น คนที่ เขาไม่ได้เชิงที่จะ ด่าไม่พูดคำหยาบแต่เขาจะสอนแล้วก็วางแนวทางชีวิตให้เราดูว่า
อืม อืม
ถ้า เราไม่ตั้งใจเรียนโตขึ้นมาจะเป็นยังไง
เออ เออ
ถ้าเราเกเร ดื้อ มีเรื่องมีราวถูกจับเข้าห้องขังโตขึ้นมาปลายทางจะเป็นยังไงท่านจะสอนแบบนี้มากกว่า
อืม อืม เออแต่ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจหรอก
ใช่ ยังไม่เข้าใจครับเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาใช่ใช่
มันเป็นความวัยรุ่น <laughs> งั้นก็พอหลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยออกจากสอนอมาปุ๊บเนี่ย
ครับ
มันทำให้พี่ฮึกเหิมขึ้นไหม
ฮึกเหิม
เออแล้วมันเป็นจริงเนี่ย
ฮึกเหิมใช่เพราะว่ามันจะทำให้ มีเพื่อน นับหน้าถือตาเรามีเพื่อนเฮ้ยเบนซ์มึงเจ๋งเว้ยเบนซ์มึงแน่เว้ยอะไรแบบเนี้ยครับ
อืม อืม
ซึ่งเพื่อนๆเขาก็จบมสามกันตามปกติแต่ผมเนี่ย ไม่จบ
อืม
อ่าผมได้รับ ใบประกาศวุฒิมสามเนี่ย หลังคนอื่นเขาคนอื่นเขาขึ้นไปรับ
เออเออ
เขาขึ้นไปรับกันใช่ไหมครับขึ้นไปรับกันที่มีอาจารย์แจกให้อะไรให้อย่างเงี้ยแต่ของผมเนี่ย
ใช่ฮะ อืม
โรงเรียนไม่ให้รับ ไปรับที่หลังคือไปเอาใบอ่ะไม่ต้องขึ้น
อ่า ครับ
ใช่เป็นอย่างนั้นแล้วก็ ใช้ชีวิตปกติมาเรื่อยๆม สี่ ก็ไปเข้าโรงเรียนแถวบ้านแล้วก็เรียนไม่จบไปมีเรื่องมีราวฟันเขาอีก
อืม นั่นแสดงว่าพี่เนี่ยเข้าสู่กระบวนการเหมือนเด็กเกเรเหมือนพวกผมเนี่ยตีชกต่อยตีกันชกต่อยตีกันแบบนี้ละ
ใช่ ใช่ครับ
อ้าวแล้วมันเข้าไปสู่การติดยาแล้วทำคดีได้ยังไงอ่ะ
อ่าตอนนั้นน่ะต้องพูดถึงว่าผมเริ่มใช้ยาเสพติดครั้งแรกเลยตอนนั้นน่ะ คือผมเรียน พาณิชย์ปีหนึ่ง
อ่า
หลังจากโดนไล่ออกจากมัธยมม สี่ แล้วเนี่ยก็ ทางบ้านก็ส่งไปอยู่กับคุณอาซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่อำเภอลองจังหวัดแพร่
อ่า
เป็นอาจารย์ ประจำของที่นั่นอยู่เป็นน้องชายของคุณพ่อ
ครับ อืม
ก็ยังวนเวียนเรื่องการทะเลาะวิวาทอยู่อย่างเงี้ยไม่ไม่
อืม
ไม่ห่างคือทะเลาะไปไหนก็ตีต่อยกับเขาไปเรื่อย
ครับ อ่า
ทางคุณอาก็ไม่ไหว
ครับ
คือ ถ้าเราอยู่กับเขาเนี่ยคือเรายิ่งเละเทะแน่เขาก็ส่งเรากลับมาอยู่กับคุณพ่ออยู่กับคุณพ่อเสร็จปุ๊บผมก็ไปสมัครเรียนพาณิชย์
อืม อืม
เอกชนแห่งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งตอนนั้นนะทำให้ผมเริ่ม เข้าไป ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครั้งแรกก็คือผงขาว
โอ้โหเล่นเล่นตอนนั้นเล่นของของยะเออมัน
ใช่ เมื่อก่อนผงเมื่อก่อนยาม้ามันยังไม่เยอะ
ใช่ฮะไอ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 ตัวสีขาวเนี่ยมันจะเยอะกว่า
ใช่
โอ้โห
เราไปยุ่งเกี่ยวกับผงขาวก่อนทีเนี้ย อืมมันก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆเนาะคุณหลังใช้ชีวิตมาเรื่อยๆมาผงขาวผงขาวเสร็จก็
อืม
ผงขาวเริ่มหายากแล้ว
ครับ
เริ่มโลเริ่มราคาแพงสูงขึ้นจนเราแบบเราไม่ไหวละ
อ่าอ่า
ก็เป็นยาบ้าเข้ามาใช่
อืม ก็ใช้ตาม step ไป
ใช่
และมันไปถูกจับเข้าสู่คดีแรกได้ยังไง
อ่าคดีแรกตอนนั้นน่ะผมโดนจับ น่าจะอายุประมาณสิบเจ็ด
อืม
ใช่ผมโดน อ่าข้อหาแรกเนี่ยคือจำหน่ายและจำหน่าย
อ่า
ใช่
เข้าที่
อ่าบ้านเมตตาครับ
เข้าบ้านเมตตาเลย
ใช่
อันเนี้ยพอโดนจำหน่ายและจำหน่ายเนี่ยมันถูกจับของจริงแล้วไม่ใช่แค่สอนอแล้ว
ใช่ ใช่
เข้าสู่กระบวนการเป็นรูปคดีเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
คุณพ่อเนี่ยว่าไงอะตอนนั้นอ่ะ
คุณพ่อผมไม่เคยไม่เคยมาดูไม่เคยเข้ามายุ่งไม่เคยเรียกว่าถ้าคือถ้าผมทำผิดอ่ะคุณพ่อปล่อยแฮนด์ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นก็ปล่อยแฮนด์
เออ อ่า อ่าอ่า
ผิดมึงก็รับสภาพไป
อ่าเพราะถือว่าบอกแล้วเตือนแล้วอ่า
ใช่ ใช่ครับ คือเขาจะไม่มายุ่งเกี่ยวกับเรื่องคดีไม่มายุ่งอะไรเด็ดขาด
อืม
อ่าแต่ด้วยความที่เราเป็นเยาวชนนะเราเข้าไปบ้านเมตตาครั้งแรก
อืม
ครั้งแรกเลยที่ ก้าวขาเข้าไป ถ้าพูดว่าไม่กลัวนี่คือโกหก
เออเออก็ถามอยู่ว่ารู้สึกยังไง
ใช่ ใช่ถ้าไม่กลัวนี่คือโกหกแน่นอนคุณหลังเพราะมันเป็นครั้งแรกในชีวิตของเรา
เออ อืม
ที่ คุกอะ สถานพินิจมันก็คือคุกถูกไหมครับ
อ่าคุกเด็กนี่แหละโอ้เถื่อนด้วยนะ
เออมันก็คือคุก
เถื่อนด้วยนะ
ก้าวขาเข้าไปครั้งแรกเนี่ย เราต้องยอมรับเลยแค่ใต้ใต้ถุนศาลเนี่ย สภาพจิตใจกูก็แบบ ตุบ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 แล้วอะคนเก่าก็คู
อืม เออ
หลอกเราไปเรื่อยจะต้องเฮ้ยเดี๋ยวมึงเข้าไปเว้ยมึงต้องเจออย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้
เออ เออ
ใช่
โหแล้วพอ วันแรกเนี่ยมันต้องถูกส่งถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
พอเข้าไปถึงเนี่ยก็เข้าไปหอแรกรับเนี่ย สภาพความเป็นจริงในก้าวแรกที่เข้าไปเจอเด็กมันวิ่งกันวุ่นวายเนี่ย มันเป็นยังไง
จริงๆเลยจริงๆแล้วเนี่ยคือเราตื่นเต้น
อืม
ปนว่านี่อะไรวะเนี่ยที่นี่คืออะไรวะเนี่ยใช่
เออ เออ
มันจะคุกก็ไม่คุก มันจะเหมือนโรงเรียนประจำมันก็ไม่ใช่
เออ
ขึ้นไปครั้งแรกเนี่ย ผมไปทันนะนี่พอดีกำลัง อ่าเขาเรียกอะไรนะคว่ำก้งโค้ง
อ่าอ่าบอกซ่อมซ่อมอ่าซ่อมอืมกุ้งโขง
อ่าก้งโค้งซ่อม แล้วก็มีคนอ่า เป็น เขาเรียกอะไรน่าจะเป็นพวกขาใหญ่
อ่าขายใหญ่ประจำหอพวก
เดินเตะปับปับปับคนละทีคนละทีเตะวนเป็นรูปตัวยูอย่างนี้เลย
เออ เออเออ
บอกเอ้ยอะไรวะเนี่ยแต่เราสิทธิพิเศษคือเราคนใหม่เพิ่งเข้าไปเขาก็แยกเราไว้
เออวันแรก เออ
ใช่เราเราไม่โดนแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
คือวันแรกไปเจอแบบนี้มันเหมือนมันตัดไม้ข่มนางไงไม่รู้ว่าเฮ้ยอะไรมันมาถึงมาอะไรของมันวะเนี่ย
สภาพ ใช่ ใช่ถามว่าเรากลัวไหมเรากลัวครับเรากลัวแต่ในความกลัวเราก็คือ
เออ
อะไรวะเนี่ย
อืม
ใช่เราก็คือกังวลคืนแรกนอนไม่หลับ นอนไม่หลับเลยเขาก็จัดที่ให้เรานอนอะไรเรานอนคือยังไม่มีใครเข้ามาวุ่นยังไม่เจอเพื่อนเพราะว่า
อืม
เพื่อนผมเนี่ยไม่มีเลยในศาลเด็ก ไม่มี
<laughs> เออ
อ่าแต่โชคดีที่วันรุ่งขึ้นเนี่ยก็เรียกเราออกศาล ใช่เรียกเราออกศาลแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะอ่าทางบ้านประกันตัว
อ่า
ใช่
ตอนติดคืนเดียวนะ
ใช่ครับ
คืนเดียวก็โอ้โหผวาผวา
ใช่
พอประกันตัวเสร็จแล้วเป็นไงฮะก็ปกติ
อ่าประกันตัวออกไปเนี่ย คุณพ่อผมพูดคำเดียวว่า ถ้ายังทำตัวเหมือนเดิม
อืม
วันหนึ่ง เราจะต้องกลับเข้าไปอยู่ที่เดิมนะลูกแต่ถ้าหนูกลับตัวได้
อืม อืม
หนูก็ยังมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตอย่างคนปกติได้
อืม
แต่ก็
แล้วเป็นไง
เหมือนเดิมครับหูซ้ายทะลุหูขวาคือด้วยความที่คึกคะนองเด็กอะนะวัยรุ่นเรายัง
ครับทะลุหูขวา
คิดไม่ได้
อืม
ก็อยู่ในวังวนเดิมๆไปเรื่อยๆจนผมโดนจับอีกครั้งหนึ่งซึ่งห่างกันไม่น่าจะเกินหกเดือน
อ่า
ทีนี้ผมโดนครอบครองเมื่อก่อนมันจะมีคดีครอบครองของมาก
อ่า
อ่าผมโดนครอบของมากห้าร้อยเมตร
ครับ
ใช่แล้วก็เข้าไปทีเนี้ย มันไม่ได้ส่งบ้านเมตตาละ
อ่า
เพราะว่ากลายเป็นเด็กรอบสองน่าจะต้องส่งที่สิบหกไร่
อ่าบ้านกรุณาตรงสรรพวุธสมัยก่อนอยู่สรรพวุธสิบหกไร่เนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โห
ส่งไปบ้านกรุณาคืนแรกที่ผมเข้าไปเนี่ยคนแรกที่ผมเจอตอนนั้นถ้าผมจะจำจำชื่อเขาไม่ผิดนะ น่าจะเป็นชื่อทิดดอน
อืม
อ่าเขาจะเป็น ที่มาจากเรือนจำ
ครับ
ใช่จะสักหูเต็มตัว สิ่งที่ผมเห็นครั้งแรกอะไรวะเนี่ยกู
นี่ไม่ใช่เด็กแล้วมั้ง
เออแล้วหน้าเขาเนี่ยมันไม่ใช่สิบแปดมันมันมันไม่มีทางสิบแปดอะมันไม่ใช่
เออเออเออ
อะไรวะเนี่ยแต่ด้วยความ
อืม
อ่า โชคดีของผมอย่างหนึ่ง
อ่า
คือ ผมเนี่ยไปถึงปุ๊บก็มีเขาเรียกพ่อใช่ไหมครับที่ศาลเด็กจะเรียกพ่ออ่าเขาให้ผมบอกว่าเดี๋ยวออกมาอยู่ห้องเสื้อห้องผ้า
อ่าครับ อืมอืม
ซึ่งตอนนั้นในขณะนั้นน่ะอ่าเราไม่เข้าใจหรอกว่าห้องผ้าคืออะไร
ครับ
แต่ทีเนี้ยผมเข้าไปปุ๊บปิดประตูเรือนนอนตอนนั้น แรกรับจะเป็น อ่าเรือนนอนหนึ่ง
อ่า
แรกรับเสร็จปุ๊บแล้วผมก็ขึ้นหอสอง
อืม
ขึ้นหอสองถึงไปเจออ่าทิดดอน
ครับ
ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าผมจำชื่อเขาผิดหรือเปล่านะแต่น่าจะน่าจะใช่
อ่า ครับ
ใช่ปิดประตูหอสองปุ๊บปัง มันไม่เหมือนบ้านเมตตาละ
อื้อหือเถื่อนกว่า
ใช่มันไม่เหมือนบ้านเมตตาละทีเนี้ย
อืม
ความรู้สึกมันแบบ กูต้องอยู่แบบนี้เหรอวะ
อืม
กูจะต้องเจออะไรบ้าง
อืม
ถามว่า เจอเพื่อนไหมไม่เจอใครเหมือนเดิมไม่รู้จักใครเลยเราไปแบบแบ๊วเลยแบ๊วอ่ะ
เออ
อ่าฝรั่งเขาเข้าใจความรู้สึกไหม
เข้าใจความรู้สึกบางคนอื่นเนี่ยเวลาเข้าไปมันยังเจอพักเจอพวกเจอเพื่อนบางคนเพื่อนก็แบบไปเติบโตเป็นมียอดมีขายใหญ่แต่ความรู้สึกพี่ผมเข้าใจนะ
ใช่ ใช่
เชื่อไหมไม่เจอใครเลยอ่ะ
ใช่
เหมือนตัวคนเดียวจริงๆอ่ะต้องมาเรียนรู้อ่ะ
ใช่ ครับ
โอ้โห
เหมือน คือพูดง่ายๆคือเราแบ๊วเราเราเรายอมรับเราไม่อายเลยครับเราแบ๊วแต่ว่า
โอ้
เข้าไปปุ๊บผมจำได้เลยว่าผมอยู่บ้าน ต่ายมังกรแอบข้าง
อ่า
ใช่ผมอยู่บ้านต่ายมังกรแอบข้างแต่
อืมน้าต่ายนี่ยุคสี่สองเราขับแล้ว แต่น้าหยกเนี่ยคนนี้แหละอ่า
ครับแล้วเหรอครับ อืมมังกรแอบข้างบ้านอยู่ฝั่งธนนี่แหละ
นะอันนั้นแหละต่ายหน้าหยกนี่แหละคนเดียวกันเออ
ใช่ เขามารับผมไว้เสร็จแล้วก็ ผมอยู่ได้ น่าจะ สองวันสามวันมั้งครับ
ครับ
ซึ่งในระยะสองสามวันนั้นคือ ความทรมานที่สุดในชีวิตของผม
เออเออ
เช้ามาตื่นแต่เช้า วิ่ง
วิ่ง
นั่นคือสิ่งที่แบบ สุดยอดในชีวิตผมแล้วไม่วิ่งก็ไม่ได้
เออ
เพราะว่าคนในบ้านก็จะบอกต้องวิ่งต้องวิ่งให้ได้วิ่งไม่อย่าออกนอกแถว
อืม อืม
มึงต้องวิ่งให้ได้
เออ
แล้วคนติดยา
ม้าตายอ่ะ
หมาตายอ่ะกูจะหลับอ่ะถูกไหมครับ
เออ
คือความทรมานที่สุดในชีวิตนั่นคือการวิ่งตอนเช้า
อืม
แล้วมันไม่ได้วิ่งแบบระยะทางแค่ สองร้อยเมตรสามร้อยเมตร คุณหลังเคยอยู่คุณหลังรู้ใช่ไหม
แม่งวิ่งห้ารอบสิบหกไร่
<laughs> รอบแรกก็อยากจะกูไม่ไหวแล้วอ่ะจริงๆอ่ะ
เออ
เป็นความทรมานมากแต่ว่าผมก็ใช้ชีวิตอยู่ที่อุเบกขาได้ไม่นานประมาณ
อืม เอ้ย กรุณา
อ่าใช่ใช่ครับกรุณาขอโทษที
เออ เดี๋ยวผมท่านผู้ชมฟังฮะคือยุคนี้มันอาจจะไม่มีถ้าคนผ่านมาจะรู้เดี๋ยวคนที่ไม่เคยผ่านคุกเดี๋ยวฟังนะวิ่งเหมือนทหารเกณฑ์อ่ะ
ใช่ครับ
เป็นกองร้อยเลยฮะหอหนึ่งคือหนึ่งกองร้อย
ใช่ ใช่
แล้วก็วิ่งตบเท้าซ้ายซ้ายซ้ายแล้วก็มีร้องเพลงแล้ววิ่งรอบเนี่ย
ใช่
ห้ารอบ
ใช่
และยุคพี่เนี่ยนะถ้าพ่อตู้โผล่มานะ
ใช่ครับ
คนคนที่ชื่อพ่อตู้เนี่ยถ้ามานี่แม่งวิ่งบรรลัยเลยโอ้โหวิ่งขี้แตกขี้แตนเลย
ใช่ ใช่ผมไม่เจอเพราะตู้ผมไม่เจอที่สิบหกไร่ผมไม่เจอแต่สิ่งที่ผมเจออย่างหนึ่งคือผมวิ่งอ่ะสองวันแรกนี่คือขอโทษนะครับเท้าเนี่ยแตกไปหมด
ใช่เพราะวิ่งตีนเปล่า
เพราะ ใช่แล้วต้องตบเท้ามันต้องมีเสียงอ่ะ
เออแล้วพื้นปูนโอ้โห
วิ่ง ปับปับปับแล้วก็ร้องเพลงซึ่งเป็นเพลงที่กูอยู่ข้างนอกกูไม่ได้ยิน ไม่รู้ว่ามันเป็นเพลงอะไรใช่แต่ว่าผมใช้ชีวิตอยู่ที่สิบหกไร่ประมาณหนึ่งอาทิตย์
เออ โอ้ย อืม
ก็คุณพ่อก็ทางบ้านก็ประกันตัวออกไปอีก
เออ
ใช่ครับ
ไหนประกันปุ๊บเนี่ยคิดได้ยังกลัวไหม
หืม หืม
<laughs> คือกลัวแค่ตอนนั้น
ใช่กลัวตอนนั้นประกันออกมาปุ๊บเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับก็คือ
เออ
สำมะเลเทเมาของเราไปเสพยาอยู่กับเพื่อนกับฝูงบ้านช่องไม่ได้เข้าอะไรแบบนี้ครับ
อืม อืม
อ่าจนวันหนึ่ง ถึงวันที่จะต้องขึ้นศาลละ คุณพ่อผมก็พูดแค่ว่า หนูต้องติดแล้วนะลูก
อื
ในเมื่อมีโอกาสแล้ว
ม อืม
หนูไม่ปรับปรุงตัว พ่อช่วยอะไรหนูไม่ได้ ผิดคือผิด ถูกคือถูก
อืม
ในเมื่อหนูทำผิดหนูต้องรับผลกรรมให้ได้
สิ่งที่พี่เบนซ์พูดเนี่ย มันสวนทางกับความรู้สึกนึกคิดผมนะ คือโดยธรรมชาติเนี่ยคุณพ่อที่มียศตำแหน่งขนาดเนี้ย คงจะดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกฉันได้หลุดรอดสบายด้วยด้วยธรรมชาติของของความคิดผม
อืม ครับ
แต่คุณพ่อพี่เนี่ยกำลังกำลังทำบางสิ่งให้ให้คนเห็นว่า ถ้าลูกฉันผิดเนี่ย ก็ต้องรับสภาพ
ครับตอนนั้นน่ะผมคิดเหมือนคุณหลัง ผมน้อยใจ คุณพ่อมากนึกอย่างเดียวพ่อไม่รักเหมือนเด็กวัยรุ่นทั่วๆไปที่แบบมีปัญหาหน่อยก็พ่อไม่รักพ่อไม่รักทางบ้านไม่รัก
อืม อืม
อ่า จนผมขึ้นไปฟังคำพิพากษาที่ศาลเด็กที่สนามหลวงนะครับก็ตัดสินมาขั้นต่ำหกเดือน
ครับ ครับ
สูงสองปีรวมสองคดีเลย
อ่า
ขั้นต่ำหกเดือนสูงสองปีทีเนี้ย อ่าส่ง ขึ้นศาลเสร็จปุ๊บก็ส่งเราก็นึกว่าจะไปสิบหกไร่ซึ่งถ้ากลับไปสิบหกไร่ผมก็ยังเจอคนที่
อ่า รู้จักอยู่ครับรอบที่แล้ว
ใช่ ผมอย่างน้อยผมก็ยังเจอตาย
<laughs> อ่า
อย่างน้อยผมก็ยังเจอคนในบ้านบ้าง
เออ
ไม่ใช่ ไปส่งผมบ้านอุเบกขาเลย
มันข้ามไปเก้าไร่เลย
ใช่ ไปส่งผมบ้านอุเบกขาด้วยสาเหตุอะไรก็ไม่รู้ซึ่งโดยปกติแล้วจะต้องไปสิบหกไร่ก่อนใช่ไหมครับแล้วถึงจะไปอุเบกขา
อืม อืม
แต่เนี่ยส่งผมไปอุเบกขาเลยด้วย อะไรผมก็ไม่เข้าใจ
อืม
ลงไปบ้านอุเบกขาปุ๊บ คืนแรกไม่มีอะไรคืนที่สองผมโดนเทสน้องใหม่สิ โดนรับน้องใหม่สิ
อืม
ถามว่าเขาก็ถามผมว่ามาจาก สิบหกไร่เนี่ยอยู่สิบหกไร่อยู่บ้านใคร
อืมถามพี่อย่างนี้เลย
ใช่
อืม
อยู่บ้านใครผมบอกผมอยู่บ้านต่าย อยู่กับทิดดอน
อืม
สิ่งที่ผมได้รับตอบแทนกลับมาในใจตอนแรกคิดว่าสองคนเนี้ย ชื่อน่าจะกระชอนอยู่
คือชื่อน่าจะขายได้น่าจะบังเราได้
ใช่ แต่สิ่งที่ผมได้รับไม่ใช่ครับ ขอขอขอโทษนะครับนี่
โอ้โหแตกเลยเว้ยพี่
ใช่ครับ
โอ้นี่หลายนี่หลายเข็มแล้วเนี่ย
ประมาณห้าเข็ม
เออ
ใช่สิ่งที่ผมได้รับคือ เท้าล้วนๆเข้ามาที่หน้า
อืม ท่านผู้ชมแตกห้าเข็มเลยนะแต่ไม่ถ่ายให้ดูนะเอาแค่นี้รู้กัน
นี่คือ ใช่ครับสิ่งที่ผมได้รับ
ห้าเข็มเลย
กลับมานี่คือ เย็บห้าเข็ม
อืม
ที่ปลายคิ้ว ด้วยความ งงของเราถามว่า กูโดนเรื่องอะไร
เออ
สิ่งที่กูโดนเนี่ยกูโดนเรื่องอะไรวะ
เออมึงถามกูกูก็บอกว่ากูอยู่กับใคร
ใช่ กูทำอะไรผิด
เออเออ
แล้ว ไปเย็บเสร็จอะไรเสร็จก็ มีองค์ชายมารับผม
อืม
เข้าบ้านซึ่งเขาเป็นเด็กฝั่งธน
อืม
อ่าน่าจะเป็นองค์ชายสิบสองชื่อโป้งยิ้มถาวร
อ่า
อ่าตอนนั้นน่ะที่คับอุเบกขาจะเป็นยุคองค์ชายละ
อ่า
องค์ชายหนึ่งก็เป็นอ่า
พวกสายพี่ออสเล็กไหม
ใช่ครับใช่ออนเล็กเขาจะอยู่หอหอเดียวกับผมนี่แหละ
อืมอืมอืม ครับเออ
ซึ่งตอนนั้นผมก็เข้าไม่ถึงเราก็ยังแบ๊วอยู่เหมือนเดิม
อ่าอ่า
ยังยังแบ๊วอะพูดง่ายๆคือ
ออน ออนเล็กบางซื่อในยุคยุคสามเก้าไร่ของเขาเออ
ตอนนั้นเขาจะเรียกว่าออสซาว
อ่าออซาว
คือเขาคับแล้วตอนนั้นอะเขาเขาก็ตึงของเขาแล้วอยู่หอสอง
อืมอืม ครับ
องค์ชายหนึ่งก็จะเป็น อ่าเล็กไพรัตปิ่นแก้ว
อืม
เขาก็จะคับของเขากันแล้วสิบสององค์ชายนะซึ่งผมก็ไม่รู้มึงเป็นองค์ชายที่ไหนมา
ครับ เป็นแก๊งอ่าเขาเป็นแก๊งของเขาตั้งกันขึ้นมา
ใช่ ใช่ครับแล้วผมเนี่ยมันมีเด็ก ฝั่งธนคนหนึ่งเป็นองค์ชายสิบสองเขาก็รับผมเข้าบ้าน
ครับ
แล้วเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าสิ่งที่เราผิดพลาด
อืม
ถ้าอยู่ในบ้าน ขับบ้าน สิบหกไร่มาหรือตัวขับบ้านสิบหกไร่มาโดนหมด
ใช่เก้าไร่โดนหมด
ซึ่งเราไม่รู้ว่าคุณหลังเรา
อืม
ประสบการณ์ที่ผ่านเมตตากรุณามาเรามัน น้อยนิดแล้ว
เออสองวันสามวันมันไม่ใช่ไหม
แล้วเราแบ๊วด้วยอ่ะเรื่อง <laughs> เราอยู่แบบแบ๊วอ่ะใช่ไหม
เออ เออ
เราไม่รู้กติกาของศาลเด็กเลย
อืม
นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ผมคิ้วแตก
อืม
ถามว่าเราเจ็บใจไหมเราก็นิดนึงแต่เราไม่มีสิทธิ์ไปสู้รบปรบมืออะไรกับเขาอยู่แล้วเราไม่มีพวกไม่มีเพื่อน
อืม อืมอืม อืม
เข้าไป เจอโป้งโป้งก็ดูแลผมดีนะเพราะว่าจริงๆแล้ว
ครับ ไม่มีเหรอพี่ฟอร์มแบบสดขึ้นมาคนเดียวแล้วบู๊เลยขาใหญ่แล้วก้าวว่าไม่ไม่มีถ้าอย่างนั้นคงไม่มีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมผมไม่ใช่
<laughs> ผมว่ามันน่าจะไม่มีนะ
ใช่
คือที่ธรรมชาติของคนติดคุกจริงมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่
เราไม่มีพวกถูกไหมฮะ
ใช่
แต่เราอาจจะเก็บความแค้นไว้ก่อนเดี๋ยววันหนึ่งขึ้นมาเดี๋ยวค่อยเอาคืน
ใช่คือ
เพราะศาลเด็กมันจะเป็นรอบใครรอบมันอย่างเงี้ยอืม
ใช่ มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ถามว่ารับได้เรารับไม่ได้นะ
อืม
ใช่เรารับไม่ได้หรอกกับสิ่งที่เราเจอเพราะว่าอยู่ข้างนอกเราก็ เป็นหนึ่งเหมือนกัน
อ่า
เราก็ไม่ได้เป็นสองรองใครแถวบ้านเราถูกไหมครับแต่ว่าเราเข้ามาเจออยู่ในสภาวะ
อ่า
ที่กดดันเราบีบคั้นเรา ผมไม่ใช่ซูเปอร์แมน
อืม
คนคนเดียวจะไปสู้หูคนเป็นสิบเป็นร้อยเป็นไปไม่ได้
เออเออ
ใช่
ในสภาวะพื้นที่ที่พวกเขาได้เปรียบอยู่
เรา ใช่
เราก็ต้องยอมเขาอืม
ใช่แล้วก็ เพื่อนผมโป้งเนี่ยก็จะบอกว่า อย่าไปติดใจเลยมีปัญหาเรา ทำอะไรไม่ได้
อืม
เราอยู่กันแค่ไม่กี่คนเองใช่แต่ผมก็ยังวนเวียนโดยการ
ครับ
ประกัน ถอนประกันประกันถอนประกันอยู่อย่างเงี้ยประมาณสี่รอบนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ หมายความว่าพี่อยู่อุเบกขาตัดสินมาแล้วเนี่ย
ใช่
ยังประกันดีประกันสู้
ใช่ อ่าไม่ใช่ประกันสู้ครับเป็นการ ประกันออกไปสอบ
อ่าประกันเรียน
ใช่ประกันกลับบ้าน
อ่า
ใช่จะมีศาลเด็กศาลเด็กจะมีประกันกลับบ้านด้วยนะ
อืมอืม อ่าประกันบ้านประกันเรียนสมัยนั้นนะต้องคนที่แบบโอเคมีมีโปรไฟล์อย่างดีจริงๆต้องมีการศึกษาต้องมีอะไรพ่อแม่ดูแลถึงจะสามารถทำได้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับก็มีประกันกลับบ้านประกันเรียนบ้างแล้วก็ อ่า จนตอนหลังอ่ะ ผมก็ถูกส่งออกมาอยู่บ้านหน้าแล้วอุเบกขาจะมีสองบ้านบ้านในกับบ้านนอกบ้านนอกคือฟื้นฟู
อ่า ครับ ฟื้นฟู
คือพวกใกล้แล้วใกล้ปล่อยแล้วอะไรแบบเนี้ยครับ
งั้นผมขอย้อนกลับไปนิดนึงอันนี้ไม่ได้เบรกแสดงว่าคุณพ่อพี่ก็ไม่ได้ทิ้งพี่สิอย่างเงี้ย
ครับ อืมเขา
เขาก็ดูแลพี่ในเชิงบวก
ใช่ครับ ดูแลในสิ่งที่ถูกต้อง
อ่า
ใช่
ช่วยพี่ได้มีประกันเรียนไปทำนู่นแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ถอนประกัน
ใช่ ใช่
โอ้โหพี่นี่สุดเหมือนกันนะ
อ่าเขาไม่ได้เรียกว่าถอนประกันครับคืออ่าประกันโดยมีเงื่อนไขคือ
อ่าอ่า
สิ่งที่คุณพ่อยื่นออกมาเนี่ย ประกันให้เราคือเราต้องไปสอบที่แล้วตอนนั้นผมเรียนรามแล้ว
อ่า อ่า
ต้องประกันต้องไปสอบเรียนรามแล้วก็อ่าจะมีประกันกลับบ้าน
อืม
มันจะเป็นระเบียบอะไรของเขาเนี่ยครับประกันกลับบ้านได้หนึ่งคืนไปนอนบ้านได้หนึ่งคืนหรือสองคืนอะไรประมาณเนี้ยครับแล้วก็ต้องส่งตัวเรากลับสถานพินิจ
อืม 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 อ่า
ใช่แล้วตอนหลังผมก็ถูกย้ายออกไปอยู่ฟื้นฟู
อืม
ทีเนี้ยไปอยู่ฟื้นฟูปุ๊บ ผมก็ได้เจอหลายคนนะที่
อืม
ดังๆที่คับคับแก้วมาเลยหนึ่งในนั้นก็คืออ่าตู่วรศิลป์กวางทอง
อืม อ๋อน้าตู่หน้าบาก
ครับอ่าไปเจออยู่ฟื้นฟูก็ยัง ใช้ชีวิตด้วยกัน ประกันไปสอบประกันกลับบ้านบ้างทุกครั้งที่เราประกันออกไปเนี่ย
อืม
ตอนอยู่บ้านหน้านะเพราะว่าเราเริ่มดูแล้ว เราเริ่มมีพรรษาเริ่มมีวันจำแล้ว
อ่า
เราจะเริ่มรู้แล้วว่า บ้านหน้าตรวจไม่เข้มงวด เหมือนบ้านใน
อ่า อ่า
บ้านหน้าตรวจไม่เข้มงวดเราสามารถจะ อมไว้ได้ไว้ในปาก
อ่า save ของอ่า
ใช่เราสามารถที่จะ อ่า กลืนลงไปได้แล้วถ่ายออกมา
อืม
ผมก็เริ่มมีความคิด
อืม
เออ อย่างนี้เราเอายาเข้าได้ครั้งหนึ่งผมก็เลยมีความคิดที่ เอายาบ้าเข้ามา
อืมอืม
แล้วผมก็เอามาประมาณสิบ สิบห้าเม็ดเอามาแค่นั้นเอามาเพื่อเอาไว้เสพ
ครับ อ่า
ใช่เอามาปุ๊บเราก็อมมาที่กระพุ้งแก้ม
อืมอืม
เข้ามาปุ๊บเราก็กระจายแบ่งๆให้เพื่อนเพื่อนฝูงกันเพราะตอนนั้นน่ะ
อืมอืม
มันจะ ตัวตึงๆไม่มีละ
อืม
ฟื้นฟูมันจะไม่มีตัวตึงๆมันก็จะเป็นบ้านใครบ้านมันอะไรแบบเนี้ยครับ
ครับ
ฟื้นฟูเราก็จะแบ่ง กันอะไรกันอย่างเงี้ย เสร็จอยู่มาวันหนึ่งมีความคิดว่าเราอยากกลับบ้านละอยากกลับบ้านโดยที่
โอ้โห
ไม่ต้องประกันอะ
เออเข้าใจกันหนี
เราอยากหนี
<laughs> ไม่อยากอยู่แล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เราอยากหนีซึ่งตอนนั้นนะมีตัวเด็ดๆเข้ามาอีกคนหนึ่งก็คืออ้ำคลองเตย
อ่าพี่อำหน้าลายตอนนี้หน้าลายละอ่าพี่อำพี่อำตอนนี้สักลายเต็มละ
ใช่อ้ำคลองเตยใช่ อ้ำคลองเตยเข้ามาก็มีผม
อืม
มีตู่วรศิลป์กวางทองแล้วก็อ้ำ
ครับ อืม
คลองเตย
ครับ
แล้วก็มีเด็กแถวบ้านผมอีกคนถ้าจำไม่ผิดจะชื่อจิเด็กบางขุนเทียนเนี่ยน่าจะเป็นเด็กแถววัดลางบัว
อืม ครับ
ใช่เราก็ตัดสินใจคุยกันว่า ไปหนีดีกว่า
อืม
ซึ่ง คิดได้วันหนึ่งวันรุ่งขึ้นเราก็หนีละ
อืมคิดเร็วมากเด็กคิดปุ๊บทำปั๊บเลยนะ
อ่า ใช่ฟื้นฟูเนี่ยมันจะง่ายกว่า
อืม
สถานพินิจที่อื่นเนื่องจากว่ากำแพงมันจะเตี้ย
คือมันเหมือนกับเขาเอาคนที่มันแบบโทษไม่สูงแล้วที่ดูว่าเหมือนใกล้กลับบ้านมารวมกันที่นี่ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ กำแพงมันจะเตี้ยเราก็เลยใช้วิธีการเพราะที่นู่นจะขึ้นบ้านเย็นด้วยจะขึ้นบ้านประมาณห้าโมงหกโมงประมาณนี้เราก็ใช้ช่วงเวลาตอนนั้น
อืม
ข้างหลังมันจะเป็นจะเป็นบล็อกน้ำอาบ บล็อกน้ำที่นู่นก็จะเป็นแบบโหผู้ดีจ๋ามาเลยเป็นฝักบัวให้เราไม่ต้องตัก
อืม <laughs> เออเออ
ไม่ต้องตักงี้นะเป็นฝักบัวยืนอาบสบายเราก็ให้คนเนี่ย
เออเออ
ยืนพิงกำแพงอย่างนี้
เออ
แล้วก็เราก็วิ่งขึ้นมาแล้วก็เอามือจับแล้วก็เอามือแหกลูกกรงเอา
โอ้โห
มันก็จะเป็นแค่ลวดหนามธรรมดาไม่มีหีบเพลงแบบเรือนจำใหญ่ไม่ใช่
เออเออ ใช่
มันจะเป็นลวดหนาม
พอจับถูกจังหวะไม่โดนหนามก็ดึงออกได้อ่า
ใช่แต่คือเราก็จะใช้เสื้อเนี่ยเอาผ้าเช็ดตัวพันมือพันอะไรกันไว้รู้สึกคนแรกที่
การพลาดก่อน อืม
เปิดน่าจะเป็นอ้ำ
อืม
น่าจะเป็นอ้ำครับ
อืม
น่าจะเป็นอ้ำอ้ำเปิดแล้วก็ตู่ตามแล้วก็ผมแล้วก็เด็ก แถวบ้านผมมีคนหนึ่งปีนกันออกมาแล้วก็
ครับ
วิ่ง
อืม
วิ่งแล้วก็วิ่งเส้นสัมภวุฒิออกไป
ครับเออ
เส้นสี่แยกบางนาครับ
เออ
แล้วก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายแล้วตู่เข้าไปกับตู่เข้าไปกับอ้ำ
ครับ
ใช่ส่วนผมก็มากับเด็กแถวบ้าน
อืม
ใช่
พอหลุดก็คือตัวใครตัวมันแล้วอืม
ใช่ ใช่หลุดก็ตัวใครตัวมัน
เกมไหม
ไม่เกมครับแต่ว่าอ่า
รอด
ผมเชื่อว่าทุกคนก็โทรติดต่อญาติหมดแต่ทีเนี้ยทางสถานพินิจเขาโทรก่อน
อ่า
<laughs> สถานพินิจเขาแจ้งก่อน
<laughs> เขาโทรเขาโทรบอกญาติก่อนว่าลูกคุณไปแล้วนะ
ใช่ ใช่เขาแจ้งก่อนทีเนี้ย
เออ
ผมโทรหาคุณแม่คุณแม่ผมก็เลยบอกว่ากลับมาบ้านนะลูก
อืม
กลับมามาคุยกันจะเอายังไงผมก็
อืม
กลับไปที่บ้าน
อืม
อ่ากลับไปที่บ้านในคืนนั้นน่ะ เราได้ธงแล้ว คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปมอบตัว
อ่ะคือกลับมาได้แต่คุณพ่อคุณแม่สั่งว่าอย่าหนีพรุ่งนี้กลับไปอ่า
ใช่ ใช่ครับพรุ่งนี้กลับไปมอบตัว สิ่งหนึ่งที่ผมคิดได้เลยก็คือเพราะฉะนั้นน่ะถ้าพรุ่งนี้ต้องไปมอบถ้าอย่างนั้นคืนนี้
เราต้องไปก่อน
เราต้องไปเที่ยวก่อนเราต้องเอาให้สุดก่อน
เออ เออเออ
ใช่แต่คำว่าสุดของผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปไหนเพราะว่ามันคืนเดียวอะ
เออ
เราก็ไปเสพของเรา ไปอะไรของเราเสร็จแล้วเราก็ไปซื้อยาเส้น
อืม
ไปซื้อยาเส้นมา
เออ
อ่าเท่าไหร่ไม่รู้แต่ก็เยอะครับสองแหนบสามแหนบอะซื้อมาเป็นไอ้นั่นอะแล้วผมก็ขับรถมาที่
อืม ครับ
ฟื้นฟู
อ่า
แล้วผมก็เอายาเนี่ยมาวาง
อ่า
มาวางไว้แต่ตอนนั้นน่ะด้วยความที่เราตั้งตัวไม่ทันเราหาพวก
อืม
สิ่งของผิดกฎหมาย
ได้ได้แค่นี้อ่าได้แค่นี้อ่า
ได้แค่นี้เราหาได้แค่นี้เราก็เอายาตั้งมาวางไว้
อืม
แล้วก็บายบาย แล้ว นั่นเสร็จเราก็กลับบ้านใช่ไหมเมื่อวานเสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วบ่ายๆคุณพ่อคุณแม่ก็พามามอบตัวที่สถานพินิจซึ่งมันจะไม่เหมือนกับ
อืม ครับ
เรือนจำที่ถ้าแหกคุกเรือนจำเนี่ยมันจะเป็นเรื่องใหญ่
โอ้โหเรื่องใหญ่พี่เรื่องใหญ่
ใช่แต่สถานพินิจเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ติดต่อสถานพินิจแล้วก็พาเรามามอบตัวซึ่งผมน่าจะเป็นคนคนแรกที่มามอบ
อืม อืม ครับ
ใช่
อันนี้ก็คือเรื่องราวของสถานพินิจทั้งหมด
ใช่
จบที่บ้านอุเบกขา
ใช่ครับจบที่ฟื้นฟูครับ
อ่าแล้วตอนนี้ เออจบที่ฟื้นฟูแล้วหลุดออกมาละหลุดออกมาแล้วเนี่ยคิดได้ไหม
ครับ ยังไม่ได้ครับ
และเข้าสู่เรือนจำเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
อ่ะงั้นผมขอจบพี่เบนซ์ที่ อี พี หนึ่งแค่นี้ฮะเดี๋ยวมาต่อ อี พี สองว่าพี่เบนซ์ออกมาเนี่ยยังคิดไม่ได้เกเรจนเข้าเรือนจำนะครับเดี๋ยวมาติดตาม
ครับ
อี พี สองครับฝากติดตามด้วยครับ
ครับ